โอ้โห
นี่เท่าไหร่ ข้างบนมันมันแกนไหม แกนแค่ตรงเนี้ยทั้งแปลงอะน่าสุดเลย เนี่ยแค่เบื้องเนี่ยเบื้องร่องกลางพอดีแกนแค่นี้แหละ
แสดงว่าเวลาขุดแม่งขุดเท่ากันหมดเลยเป็นสิบแปลงอ่ะเอาตังค์ไปไหนหมดวะตลาดเนี่ย โสมสี่ปีสามปีอายุเท่ากันหมดเลยอะไรวะน่ะตุงตุง
มันไม่แค่นี้ มันที่ว่ามันเตี้ยมันแค่ นอกนั้นมันก็งามหมดเลย
โอเคอยู่เจ้าอื่นโสมสามปีเขาไม่ได้สูงขนาดนี้ มาตรฐานอะสุดยอดแล้วนี่ เจ้าอื่นใบแดงหมดแล้วเป็นโรค
นี่เขียวปัด
ตาลานแม่งเก่งอะ อย่างว่าแล้วแกเป็นระดับครู เป็นระดับอาจารย์สอนทำโสมเนาะ
สามปีมัน
เอาทันอะ
ชนกันเลย
ถ้าบ้านเราก็ด็อกเตอร์แล้ว โสมเป็นโรคเอาทันหมดเลย เตรียมยาทันหมดอะ
ดู
โอ้โหสวยว่ะ ข้าก็ไม่เคยฉีดยาฝั่งนี้ข้าฉีดแต่ข้างล่างข้าก็ไม่เคยขึ้นมาข้างบนก็ไม่รู้ว่า
แต่มันเป็นล้มอย่างนี้ไม่รู้แต่มันไม่ตายนะ
สวยป่ะ
ก็ดูสิเนี่ย
เออ
มันเป็นแค่เบิ้งตรงหัวนั่นเฉยๆมันไม่
มันล้มแบบนี้แหละธรรมดาดินมันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องมีล้มบ้างแหละ
ดูสิ
โอ้โหงามขนาดพี่น้องครับ
ปีหน้าแล้วมึงเฮ้ยฉีดยา
ปีหน้าเดินฉีดยาได้ไหมเนี่ย
ดูสามปีมันล้มมันดินมันนั่น
งามงามงาม งามเต้เต้ละกางามอีหลี สวยจริงๆสวยจังหู
ข้างล่าง
เราจะนับ
นั่นแหละข้างล่างเห็นไหมมันเป็นอยู่เบื้องน่าดู
นี่นี่เวิร์งนั้นนิดเดียวแหละ
แนวนี้ ดูแนวนี้ดิ
ไหน
แนวขวางไปมองไป เสมอเป๊ะ
เสมอเดะเลย
หัวเท่ากันแหละ
ตีอย่างเดียวอ่ะ
ดูนี้เอ้าเป็นเหี้ยอะไรเงี้ย น้ำ
น้ำตัว
หนักน้ำ
ตีอย่างเดียวอ่ะโสมมันกินต้นกินใบไม่ได้เนี่ยใบมันน่ากินมากอ่ะมันน่าจะเอาใบต้นไปทำอะไรได้เนาะ แต่มันก็กินได้แต่เราฉีดยาเนาะ เขาก็เลยไม่ให้เราฉีดนกเองเองมีงานเข้าแล้วเองไปดูสายยาเองยัง มันไหลไปอยู่โน่นหมดเลย ของเอเล่เลย
ทำแทงกันเหนื่อยวะ